อุ้ย
นั่งได้ดีกว่าครับ
นั่งเลยนะคะ
เราเลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวขวา โอ้ซ้อมสามดีกว่า
โอ้
อะไรแข็งๆมาโดน
เนสสวยๆ
เนสไม่อยู่ข้างหน้า
ตัวอยู่ซ้อนพี่ตัว
หัวหน้าแก๊ง
เฮ้ย โอ้ย
อุ้ย
คอมโพสเราไม่เท่เลยว่ะเดี๋ยวก่อน
ลื่นไหลลง
อ๋อนี่เป็น
Pretty Pretty Miss Pretty
ดีนะครับพวกผมใส่แว่นดำกัน ถ้าถอดแว่นนี่ตาเป็นจิ้งเหลนเลย
เรียกคชาเร็ว หรือว่าถ่ายคลิป
ถ่ายรูปไม่ทันเขาหรอก
โอเค ไป ครับ